สวัสดีครับ นี่ครับ อยู่กับต้นพุทราครับผม เดี๋ยวจะให้ไปดูรังใหญ่ โอ้โห ใหญ่เป็นผึ้งเลยครับผม เจอไว้ นะ ไป เดี๋ยวผมขอตีรังนี้ก่อนเลย นะครับ รังนี้ไม่เท่าไหร่แต่รัง
อย่างนี้ต้องเละ
นู้นสิครับ เป็นผึ้งเลยครับ ไปครับ ตัดลงมาแล้วครับนู่นครับ โอ้โหดุครับผม ต่อยผมเต็มหัวเลย โอ้โห
เอาแล้วเว้ย
เอาวะเอาวะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มิ้มต่อยนะไอ้หนาพุทราเกี่ยว
ให้โดนควันหน่อยดิ
เออเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
ดุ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 ครับ รอผมเต็มหัวเลยครับ
จะฉีกไหมอ่ะ
ฮะ
ฉีกว่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมขอเขย่าก่อน
เอาไก่มาเนี่ย
เอาหมอถือถือถือเดี๋ยวพ่อเขย่าเอา
เอานะ
ถือให้ดีนะ อ่ะเขย่าเลย
ฉีกว่ะฉีกว่ะ
ฮะ ต้องจับคอนนี้ว่ะ
ฉีกว่าค้อนต้องจับค้อนนี่
อ่ะปล่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอานะกู
อืม อืม
เอานี่ไปนู่นเลย อ่ะหมอนี่ไปร้อนนู่นเลย
รู้มือมือจะขาดแล้ว
วะ
อย่าพึ่งไปลน
อย่าเพิ่งเอาถือไปเถอะ
เก็บมีดด้วยนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันนี่ไหน
ไปไปดูรังใหญ่เลย
หมอมึงนี่ไม่พ่อ
นี่มีดอยู่นี่
นี่ไม่พ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมาเก็บก่อน
ไปเดี๋ยวไปดูรังใหญ่ครับ
เอาตังค์เนี่ย เฮ้ยเอามาเก็บก่อน
ผมเห็นที่แรกรู้ว่าผึ้ง
เดี๋ยวเรามาช่วย
มาหมอขวัญมา หลังนี้มันใหญ่ ไปครับ เดี๋ยวผมเห็นที่แรกผมรู้ว่าผึ้งตกใจเลย ที่ไหนไม่ ไม่เคยเห็นสักทีว่าใหญ่ขนาดเนี้ยครับ นี่ครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ดูหัวน้ำครับ บักเอฟเลยครับ ควันเป่าใส่ครับ ใหญ่ครับรังนี้ใหญ่มาก โอ้โห นี่ครับดูชัดๆเลย โอ้ไม่แก่ด้วยครับผม
อ่อน
นี่ครับ ใหญ่ครับผม
อุ้ยลังเป็ด
มิมรังนี้ใหญ่จริงๆครับ
พ่อหัวน้ำ ดูดิลังเป็ด
<laughs> ใหญ่มาก
ลังเป็ดปะน่ะ
ใหญ่จริงๆครับผม สุดยอด ครับผม หัวน้ำเบลอ
และข้างๆคืออะไรนะ
ใหญ่ ไอ้หนูถือกล้องให้ดีนะ เดี๋ยวตัดก่อน ส่งมาทางพ่อ ส่งไปที่มิมไม่ใช่ส่งมาทางพ่ออย่างเดียว
ยังไม่ได้สต็อปไง
เออ แม่เมื่อกี้ ขึ้นไปตัดที่หลังนั้นต่อยเขาไม่มี
โดนมาดิ
อ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยครับ นี่ดูหัวน้ำครับผม สุดยอด ใหญ่ครับผมรังนี้ อ่ะผมขอตีเลยครับ มิมดุครับผมผมบอกแล้ว ปลายเดือนสี่เข้าเดือนห้ามิมจะดุทุกรังครับผม เอาเรื่องแล้วครับ เข้าควันไม่ถึงโดนทุกลายครับผม เอาตีลงมาแล้วครับนี่ครับผม หัวน้ำ ปิดตาเบลเลอร์ยาวครับผม อ่ะ ไปครับเดี๋ยวไปดูต่อครับผม
เดินเดินส่งมาหน่อย
เอ้ามาเจอลูกบอลูกแบครับผม
เดี๋ยวเจ้าตัวเล็กตี
นี่ครับ ให้เจ้าตัวเล็กตีเลยดีกว่ารังนี้ครับผมนี่ เฮ้ยครับรังน้อยอ้าวไอ้หนู
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอามาดิ
จัดการ เจ้าตัวเล็ก แล้วกรรไกรมีป่ะน่ะเออเป่าควันใส่ก่อนหนู เป่าให้ตรงควันสิ เดี๋ยวก็หน้าแหกอีก <laughs> เดี๋ยวเป็นปลาหมอสีอีกดูดูดูเป่าเลยเออ เนี่ยตีออกมาแล้วเนี่ยเท่าคนตีเลยหลัง <laughs> ตัวตัวก็เล็กมิมก็เล็ก เท่าคนตีเลย ไปครับ
ห้าบาท
ห้าบาท จะขายอย่างเดียวอะ
มันสวยมันอ่อน
ไป ไอ้นู่นจะกินอย่างเดียวครับนู่น สรุปไม่เจออีกเลยครับเจอสองรังใหญ่ ก็ไม่เจออีกเลยครับ มาทางนี้ เขา จุดไฟ นะครับผม โอ้โหเดินซะอย่างไกล นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตาม ด้วยนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยกันนะครับ ที่เข้ามาผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคนนะครับกดแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปแค่นั้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาครับบางทีหามิมก็กลับมืดอย่างเงี้ยกลางคืนก็เข้าเวร นะครับมันไม่มีเวลาเข้าไปดู นะครับผมแต่กดติดตามให้ทุกช่องเลยนะครับที่เข้ามาผมกดให้หมดเลย นะครับผม มีไม่ได้เข้าไปดูแค่นั้นเองเข้าไปดูเป็นบางช่องนะครับที่ว่ามีเวลาถึงอยากเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับอย่าว่านะครับ เดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปดูนะครับผม ก็กดติดตามกดไลค์ให้ทุกช่องเลยครับที่คอมเมนต์มาหาผมนะครับ ก็ ก็มาเจอป่าอีกแล้วครับ เดี๋ยวขอ ขอสต็อปคลิปอีกสักแป๊บเผื่อเจอนะครับผม กลัวกล้องมันจะร้อนสะดุดเนี่ยครับ ไปครับ อ้าว ก็พอดีเดินมาเจอพอดีเลยครับผมนี่ครับผม อยู่ ตีง่ายๆครับผม
นะคมอย่าเพิ่งไป
<laughs> พอดีเลยก็
เจอแล้ว
stop คลิปไว้ก่อนเนาะผมเลยเห็นพุ่มก็
เดี๋ยวหนูตีเลย
stop คลิปไว้นะครับก็มาถ่ายให้ดูเลย ครับก็ ยังไม่จบครับ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับถ้าติดตาติดตามแล้วก็ YouTube ด้วยกันนะครับ YouTube ที่คอมเมนต์เข้ามาผมผมกดติดตามให้ทุกช่องนะครับ กดหมดแล้วครับผมแต่ยังไม่เข้าไปได้ดูคลิปแค่นั้นเองครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับบางทีกลับไปก็มืดนะครับผม
พ่อตีเลยนะ
คงเข้าใจกันนะครับ
ฮะ
อ่าลนเลย นี่ผม ถ้าไม่มีก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ เนาะ ค <laughs> ลิปนี้ก็จบแค่นี้เลยไม่มีครับผม
โยสวย ก็ตีอยู่เนี่ย
ไม่เจอ นะครับ เจอรังเดียว เหมาะครับผมเนี่ยชายคลองอย่างนี้นะครับหาได้เลยนะครับผมดูตามพุ่ม ไม่ต้องไปหาตามที่ราบ
เอาบ้าเหอะ
ไม่มีครับผม
ดินเข้าหน้าหนูเลยเมื่อกี้
อ่า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เลยนะครับไอตัวเล็กตีเองอ้าวโหสวยครับผมอ่ะให้ดูมิอีกหน่อยครับผมนี่ครับผม นี่ครับ
หัวน้ำปิดตาพ่อ
อ่า อ่าตัดตัดไปไว้เลยตัดไปไว้เดี๋ยวพ่อจะจบคลิปแล้ว ตัดก๊อป โอ้โห อ่ะ มานี่พ่อถืออ่ะตัด อ้าวอืมอย่าโลนล้านนู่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 นกาวมะพร้าว อ่านี่ครับเสร็จแล้วครับผมสวยครับหัวน้ำใหญ่
อะไรนะโอม
ครับผม อ่าคลิปนี้ผมลำลาแค่นี้เลยไปครับ สวัสดีครับผม ไอ้ <laughs> โรคจิต อ่าหนู
สวัสดีครับ
แหมทำเป็นแข็งแรงเลยเนาะสวัสดีครับแหมหัดพูดเพราะๆหน่อยในคลิปอ่ะโลก <laughs> ไปครับ อีกรอบครับสวัสดีครับผม